สวัสดีครับ อยู่กับผมนายโซจิแห่งสมาคมคนชอบซูเปอร์เซนไตนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ขบวนการเซนไตจูโอเจอร์นะครับ ในภาคพิเศษฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี เย้ ในที่สุดก็ปรากฏออกมาแล้วในภาคฉลองนี้นะครับ ว่ามีตัวละครอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมา ย่อให้ฟังนะครับว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง ไม่สิ ต้องบอกว่ามโนครับ เพราะว่าผมดูจาก trailer นะครับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ ใครไม่ชอบงานมโนครับ แนะนำปิดครับ เฮ้ผมถือผมถือว่าผมเตือนแล้วนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่า อาคาเลสนะครับ ได้พาเจราสิกจาก โกไคเจอร์นะครับ มาหาพวกจูโอเจอร์นะครับ แล้วก็ได้สอน ว่าการต่อสู้ ในครั้งนี้นั้นเป็นยังไง ซึ่งเท่าที่ดูนั้น พวกเขาก็ตั้งใจเรียนกันมากเลยครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีบีนบัตเตอร์ จินมาสโตะ และ สเต็กบัสเตอร์ บีนเจสเต็กนะครับ ซึ่งถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ชื่ออ่านยากมาก มาเป็นครูให้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาจะต้องมาทายคำถามกันนะครับว่าจะมีรุ่นพี่คนไหนมาบ้าง แล้วก็แน่นอนครับ หวยออกที่ ทั้งหมด อีกสามคนนะครับที่จะมา นั่นก็คือ อุโดโนบุฮารุหรือโนซังจากเคียวริวเจอร์ นิจิโนะอากิระทดคิวโรคุโกะ จากทดคิวเจอร์ อิงาซากิฟุกะ ชิโรนินเจอร์จากนินนินเจอร์นะครับ อีกสามคนที่มาช่วย การฝึกสอนในครั้งนี้ รวมถึงกล่องปริศนาที่พวกเขาล้วงมือจับเข้าไป ซึ่งมันดูน่ากลัวมากนะครับ ดูจากทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่กรี๊ดออกมาด้วยความหวาดกลัวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ตามธรรมเนียมครับจะต้องมีการต่อสู้นะครับ ซึ่งทั้งคู่ไม่สิไม่ใช่ทั้งคู่ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับ ทั้งทีมฝั่งอาคาเรนเจอร์ และก็ทีมจูโอเจอร์นะครับ ได้การต่อสู้อย่าง ดูเดือดมากเลยครับ และที่เห็นตามภาพนะครับ ก็คือพวกเขาก็ได้จับมือกัน แต่ว่ายังไม่เห็นปีศาจนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีปีศาจตัวไหนออกมา จะจากเรื่องโกไคเจอร์ หรือจากเรื่อง เคียวริวเจอร์ จากเรื่องทศคิวเจอร์ จากเรื่องโกบัตเตอร์ หรือจากเรื่องนินนินเจอร์ อันนี้ไม่มีใคร อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ ซึ่งก็ติดตามกันต่อไปครับ รอครับ รอ รอวันที่เก้า เอ้ย รอวันที่สิบสี่เดือนเก้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบและถูกใจฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ